ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่รอดอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ทุกคนเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยังคะ ปรับ mindset ของตัวเองยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงหรือยัง ปรับใจของเราอะค่ะ ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงแล้วยัง และที่สำคัญปรับเปลี่ยนตัวเอง ต้อนรับกับการเปลี่ยนแปลงหรือยัง ซึ่งทั้งหมดนี้มันอาจจะดูเป็นสิ่งที่ยาก ซึ่งพี่คิมก็เข้าใจนะคะ ยิ่งคนยุคเจนเยอะนะคะ Baby Boom หรือ Gen Y บางทีเราก็รับไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าวิกฤตต่างๆที่จะมา เทคโนโลยีต่างๆที่จะมา แพลตฟอร์มใหม่ๆที่กำลังจะมา มันอาจจะทำให้เราอะค่ะ ยากกับการเรียนรู้ที่จะการเปลี่ยนแปลง แต่วันนี้สิ่งที่พี่คิมจะบอกก็คือว่าถ้าพวกเราไม่เปลี่ยนเราไม่รอดอย่างแน่นอน เพราะโลกอะค่ะ มันไปเร็วมาก มันไปข้างหน้า มันไปไปไป ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราจงยอมรับมันค่ะ ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงมัน แต่อย่ายอมรับแบบจำเป็นหรือต้องอดทน ซึ่งแบบนั้นมันไม่ดีสำหรับตัวเรา สิ่งที่พี่คิมจะเชิญชวนทุกคนก็คือ ยิ้มค่ะ ยิ้มรับกับการเปลี่ยนแปลง ว้าว มันดีจังเลย มีการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่ ว้าว ดีใจจังเลย ฉันได้รู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ว้าว มันดีใจจังเลย เราดีใจมากที่เราได้ยุคอยู่ยุคนี้ ยุคที่การเปลี่ยนแปลง ว้าว มีแพลตฟอร์มใหม่ๆที่เราเรียนรู้ โอ้โห โลกมันล้ำยุคไปแบบนี้ นี่คือท่าทางท่าทีจิตใจที่ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ เราต้องมีท่าทีมีใจและหัวใจที่เปิดกว้างกับการเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะ มันจะถึงทำให้เราอะค่ะ พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง วันนี้สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เราเรียนรู้ใช่ไหมคะ จากเคยเคยเขียนเอกสารบนกระดาษ วันนี้มันอยู่บนคอมพิวเตอร์ จากการสื่อสารใช้โทรศัพท์อย่างเดียวโทร เราอยู่ในไลน์ จากการประชุมบนโต๊ะทำงาน เราต้องมาใช้เป็น Zoom ใช้เป็น conference ใช้แพลตฟอร์มใหม่ๆ จากการสั่งซื้อสินค้าที่เราต้องขายบนหน้าร้าน คิดเงินกลายเป็นมาสั่งบนออนไลน์ สั่ง Delivery เสร็จสั่งแบบการใช้ cashless คือไม่ต้องแบบว่ามีเงินใช้โอนเงินกัน ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไป แต่มันเป็นสิ่งใหม่ๆค่ะ ที่ถ้าเราเปิดใจยอมรับ ต้อนรับกับการเปลี่ยนแปลง มันคือโอกาสใหม่ ที่เราจะได้ธุรกิจใหม่ ได้ new business new ธุรกิจใหม่ๆอะค่ะ มันดีออกจะตายไปค่ะ เราอาจจะเป็นยุคคนแรกๆ ที่พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะได้ธุรกิจก่อนคนอื่น เรารวยก่อนคนอื่นค่ะ การเปลี่ยนแปลงไม่ยาก แค่เปิดใจยอมรับ และที่สำคัญยิ้มค่ะ ยิ้มรับกับการเปลี่ยนแปลง หน้าชื่นตาบานกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกๆคน เป็นกำลังใจทุกๆคนค่ะ